เขา เชื่อถือในการแก้ปัญหาแต่ที่สำคัญก็คือตัวท่านนายกเองครับจะต้องลงมาครับและต้องมาฟังจริงๆครับฟังด้วยใจเปิดเลยครับ ท่านประธานครับสุดท้าย ผมเรียนท่านประธานว่ามีหลายเรื่องที่ผมอยากพูด แต่สิ่งที่ผมไม่อยากเห็นก็คือว่าผมคิดแล้ว ว่าวันนี้เนี่ยผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ท่านประธานทราบดีนะครับว่าผมเนี่ยเป็นสสปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ผมรักสภาผมไม่มิบังอาจที่จะทำอะไรให้ สภาเนี่ยมีอันเสื่อมเสีย แต่วันนี้เนี่ยผมคิดไม่ออกครับว่าผมจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงผมไม่อยากให้เด็กๆต้องเลือดตกยางออก ผมขอเรียนท่านประธานว่าสิ่งที่ผมจะเรียกร้องวันนี้อาจจะ ผิดข้อบังคับสภา แต่ผม ต้องทำครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตกรีดเลือด ให้ประยุทธ์เห็นนะครับว่าผมตั้งใจจริงๆ และขออนุญาตท่านประธานว่าขอให้เป็นตัวอย่างสุดท้ายและอย่าให้มีอีกนะครับสามแผลเอาไปเลยครับ ขออนุญาตนะครับท่านประยุทธ์ท่านต้องจะเป็นทรราชหรือจะเป็นวีรบุรุษครับ